สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by คือแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่ YZ Santi farm นะคะมาชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมนะคะคลิปเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นคลิปที่ หมอพีให้โอกาสช่อง Chatgen นะคะมาถ่ายทอดความรู้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน วันนี้เราจะมาดูการทำ เจาะไข่นะคะการเจาะไข่เพื่อทำ IVF นะคะซึ่งเป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่หมอพีได้พัฒนาและก็ต่อยอดมาถึงปัจจุบันที่หมอพีกำลังเริ่มทำและก็จะทำและพัฒนาไปเรื่อยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดกับหมอพีกันเลยค่ะว่าหมอพีจะทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะอ่าหมอพีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ ขอต้อนรับสู่ช่อง Chatgen Channel เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
ก็ ความแตกต่างของ IVF กับ อี ที ที่เราพูดไปเมื่อ อี พี ก่อนหน้านะครับก็เดี๋ยวเรามาชมกันว่าวันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราดึงดึงตัว
ค่ะ
เทคโนโลยีนี้มาจากอเมริกานะครับ
ค่ะ
คือสมัยก่อนที่พี่ครูแหม่มมาถ่าย อี พี ก่อนหน้าเยอะๆนะฮะก็คือการฝัดตัวอ่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
การฝัดตัวอ่อนก็คืออย่างที่บอกคือเราให้ตัววัวเลี้ยงไข่ให้เรา นะครับแล้วเราก็กระตุ้นฮอร์โมนแล้วเราเราก็ค่อยเอาตัวอ่อนออกมานะครับซึ่งระยะเวลามันจะใช้อยู่ประมาณสามเดือน
ค่ะ ค่ะ
ในการทำหนึ่งครั้งนะครับแต่ตัว IVF ที่เราดึงมาจากเทคโนโลยีเนี้ยที่เราดึงมาจากอเมริกาเนี่ยใช้ระยะในการทำอยู่ที่สองอาทิตย์ต่อครั้ง เท่ากับว่าแม่ตัวหนึ่งอ่ะ ถ้าทำ E I เขาเรียกว่า ฝัดตัวอ่อนออกมาเราจะได้ไข่อยู่เราจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบ
อืม
เราจะได้อยู่ประมาณยี่สิบตัวต่อปีนะครับแต่ถ้าทำ
ค่ะ
IVF เนี่ยเราอาจจะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัวต่อปีนะครับ
อืมซึ่ง
ซึ่งกระบวนการเนี้ยเราก็จะเตรียมแม่ตัวให้ชั้นยอดเนี่ยเราทำตัวเจาะไข่ทุกสองอาทิตย์นะครับซึ่งวันนี้เราเตรียมไว้แปดตัวด้วยกันซึ่งแม่ทุกตัวเนี่ยให้ลูกมีรางวัลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางตัวเป็นแกรนด์แชมป์นะครับเราก็จะทำการเจาะไข่ทุกสองอาทิตย์เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำขั้นตอนแรกของการทำ
ใช่
IVF นะคะเป็นขั้นตอนแรกเลยเนาะที่หมอพีได้จะมาเปิดเผยให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะในคลิปนี้เนาะ
ใช่ฮะ ใช่ ครับ ใช่ก็เดี๋ยวเราดูเครื่องมือกันก่อนเลยนะฮะ
อ่ามีอะไรบ้างในการทำเจาะไข่ใช่ไหมคะหมอพี
ใช่ อันนี้ก็อันนี้หมอต้มหมอหมอหมอต้มนะครับหมอขนมต้ม
ค่ะ อ่า
อันนี้หมอเกมนะครับอันนี้ก็จะเป็นคนเตรียมอุปกรณ์
ค่ะ อ่าอุปกรณ์
นะครับซึ่ง ตัว ตัวเราก็ใช้ ตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ค่ะ
โอ พี ยู Probe นะฮะก็จะเป็นตัวที่เราเนี่ยอัลตราซาวด์เข้าไป
ค่ะ
คู่คู่กับหน้าจอต้มหัน
ค่ะ
ใช่
อืมจะเป็นหน้าจอ
อ่าตัวหน้าจอเนี้ย
ค่ะ
ตัวแค่สองตัวเนี้ยก็ล้านหนึ่งละนะ
โอ้โห
ซื้อมาหนึ่งล้านน่ะเพราะว่าตัวนี้ก็เราใช้เทคโนโลยีของฝรั่งเศสนะครับก็คือตัวจอเนี่ยมันจะเห็นภาพได้คมชัดนะครับแล้วก็ตัวโผบเนี่ยสามารถที่จะเจาะได้อายุลูกวัวอยู่ที่
มูลค่า ค่ะ
สี่ถึงหก เดือนก็สามารถที่จะเจาะไข่ได้ละ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือข้อดีของ IVF ก็คือวัวอายุหกเดือน มีลูกได้แล้วนะพี่ครูแหม่ม
อ๋อหกเดือนเองเหรอคะ
ใช่เพราะว่าตัวนี้สามารถเข้าไปเจาะเอาตัวไข่ออกมาได้
อืมแล้วเขามีความสมบูรณ์ไหมคะถ้าเกิดว่าอายุแค่หกเดือนอย่างนี้นะคะหมอพี
ถ้าเขามี follicle เขาเขาจะมีรอบของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ถ้าเขามี follicle เราก็สามารถที่จะเอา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 ตัวนั้นออกมาได้
อ๋อเราต้องเจาะเข้าไปดูก่อนว่าเขามี
ใช่ครับใช่
follicle ที่ดีไหมหรือว่าใช้ได้ไหมอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าคือเริ่มแต่หกเดือนจนถึง
จนถึงไปเรื่อยๆเลยจนแก่ใช่ดังนั้นแม่ตัวหนึ่ง
ไปเรื่อยๆเลยอ๋อไม่ต้องรอให้เป็นวัวสาว
ใช่ครับใช่
อ๋อนี่ก็เป็นเป็นเทคโนโลยีที่เขานำมาปรับเนาะเอามาใช้ใน
ใช่ ใช่ครับ
IVF นี่คือข้อดีใช่ไหมคะหมอพี
ใช่ ใช่มันก็เหมือนกับเวลาที่ดาราอยากได้ลูกเนี่ยแต่ตัวเองอ่ะยังไม่อยากมีลูกตอนเนี้ย
อ่า ค่ะ
ใช่อายุสามสิบห้าละ สามสิบพอสามสิบ สามสิบขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ยดาราชอบไปเก็บไข่
ค่ะ
นี่คือกระบวนการที่เราปรับมาจากคนมาใช้ในวัว
อ๋อการเก็บไข่
ใช่
คือเอาเอาเหมือนกับว่าเอาไข่ของเราตอนแรกที่ยัง คือมันสมบูรณ์พันธุ์อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
อ่าเอาไปเก็บไว้ก่อน
ใช่เราเราเก็บในช่วงที่สมบูรณ์พันธุ์ที่สุดแต่ฉันยังไม่อยากมีลูกอ่ะแต่ไข่ฉันสมบูรณ์ที่สุดอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ดาราบางคนก็เลือกที่ไปเก็บที่อายุสามสิบ สามสิบเอ็ดเงี้ย
อื
ใช่เก็บไว้ก่อนแล้วพออยากมีก็ค่อยเอาไข่ไปปฏิสนธิแล้วก็เอามาฝากก็ได้
ม เอามาฝากที่ตัวของของผู้หญิงก็คืออ๋อ
ใช่อะตัวของผู้หญิงแต่ทีเนี้ยเราก็กลับกับกระบวนการนี้ว่าเรามีแม่ชั้นยอดอ่ะเหมือนเรามีอ้ำ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
อ่า
มีมีดาราสวยๆเนี่ย
อ่าอ่า
สักสักเจ็ด ถึงสิบตัวเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เก็บไข่ทุกสองอาทิตย์เลย
ค่ะ อื
แล้วก็ไป
ม
แช่แข็งไว้
ค่ะ
แล้วเราก็เอาไปฝาก นี่คือกระบวนการของคนที่เราปรับมาใช้ในวัว
อ๋อ อืมเหมือนกันเลยคือกระบวนการเหมือนกันเลย
ใช่ ใช่ ใช่แต่ทีเนี้ยมันเป็นการย่นระยะที่ผมบอกอะจากที่สามเดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราทำได้อยู่ที่สองเดือนต่อต่อต่อครั้ง
ค่ะ
เท่ากับว่าถ้าแม่ตัวหนึ่งให้ไข่เยอะมันก็จะพัฒนาแล้วก็ได้วัวลูกวัวเยอะตามตามมาเช่นกันเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะมาดูกระบวนการทีเนี้ยผมก็จะอัลตราซาวด์เสร็จแล้วเราก็จะทำการเจาะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะฮะ
อืม ค่ะโอเคค่ะ
อย่างอย่างภาพที่เห็นนะฮะว่าตัวเนี้ย คือตัว รังไข่ นะครับจุดสีดำเนี่ยก็คือ follicle หรือตัวอ่อนที่เราจะทำการเก็บในวันนี้นะฮะเป็นตัวอ่อนที่ยังไม่ถูกปฏิสนธิหรือยังไม่ถูกผสมเนาะ
ค่ะ
ยิ่งมีสีดำมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีโอกาสที่จะได้ตัวอ่อนที่สามารถไปย้ายฝากได้มากเท่านั้นเนี่ยฮะ
อืม
อันนี้เมื่อกี้คือข้างขวาก็มีคาดการณ์มันจะมีอยู่ประมาณสามสิบใบเนี่ยฮะ
โดยปกติหนึ่งตัวนี้จะให้ประมาณกี่ใบคะหมอพี
แล้วแล้วแต่ตัวเลยครับมีตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงสองร้อยเลย
โอ้โห
ต่อรอบนะฮะ
ต่อรอบ
ใช่
อืม
ยิ่งมีมากเท่าไหร่ไอ เราก็จะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงตัวอ่อนมากเท่านั้นนี่ฮะ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือข้างซ้าย
ค่ะ
เนี่ยครับตัวกลมๆใช่ครับ
ค่ะ อ่ากลมๆสีดำ นั่นคือ follicle
อ่าใช่ครับตรงกลมๆสีดำรอบๆไอ้ที่อยู่เป็นจุดเป็นจุดเนี่ยฮะก็คือ follicle ที่เราต้องเข้าไปเก็บไปเจาะเอาเอาออกมาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
โอเค
ก็คือตัวเมื่อกี้อุปกรณ์เมื่อกี้คือตัวที่ใช้สำหรับการสำรวจเหรอคะ
ใช่ครับใช่
ในการสำรวจความ follicle
ใช่เราจะสำรวจตอนแรกก่อนว่ามีเท่าไหร่แล้วก็เราก็ใช้ใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวเจาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะทำการเจาะไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาหมอพีจะพาท่านผู้ชมนะคะไปอยู่ไปที่ห้องแลบแล้วหมอพีเนาะว่าเรามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรหลังจากที่เราเจาะจากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ
ครับ เนี่ยใช่ก็น้องตัวอ่อนก็จะอยู่ในนี้นะครับ
อ่าน้องตัว
อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำยาที่ที่เราให้น้องเขาโตในนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปหากันในแลบแต่เดี๋ยวตามผมมาเลยฮะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้ก็แลบของเรานะฮะ อ่าบุกแลบ วาย แซด
ลูกหลักปลาแซด
อันนี้ผ่านโชว์รูมก่อน
เริ่มย้าย แม่งก็ใส่ห้าร้อยแม่งพอดี
อันนี้ก็เป็นห้องแลบนะฮะ อันนี้ภรรยาฮะคนหาไข่
ค่ะ ค่ะ คนหาไข่นะคะหาไข่เจอยังคะหมอบุ้งคะ
ใช่ไหม เจอเจอเยอะๆค่ะ
เจอแล้วค่ะ <laughs> เจอแล้วนะคะเดี๋ยว
ฮะก็อันอันดับแรกเราก็จะเอาตัวตัวถาดมานะครับแล้วก็หมอเม่นก็จะมา
เอาอย่าง
ล้าง นะฮะเดี๋ยวให้ดูกระบวนการ ครับก็ตัวตัวตัวโอไซต์จะอยู่ในนี้นะครับตัวที่เราเจาะมาเมื่อกี้สักครู่แล้วเดี๋ยวหมอเม่นก็จะมาล้างใส่ถาดตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าจะเป็นถาดถาดที่พอล้างเสร็จอ่ะ ตัวอ่อนไอตัวโอไซต์ก็จะอยู่บนถาดตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ให้เอแหละจริง
ทีมทีมงาน วาย แซด ทำเองทุกกระบวนการนะฮะ
อ่าฮะค่ะ
ๆบอกว่าเอาเอไปเผื่อเดี๋ยวมันไม่มีเอ เดี๋ยวค่อยไปดูที่ตัว
ใช่ซึ่งตัวเดี๋ยวหมอเม่นเขาก็จะล้างเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาใส่ถาดนะฮะแล้วก็จะมีกระบวนการที่ไปหาตัวอ่อนบริเวณนี้นะฮะ ก็จะมีหมอหมออ่ะเป็นคนเป็นคนหาอีกทีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่า ซึ่งตัวพอเราพอเราหามาได้ใช่ไหมฮะ พอเขาหาเสร็จเนี่ยเขาก็จะรันหาไปเรื่อยๆเป็นตัวเป็นตัวไปใช่ไหมครับเราก็จะวางเสร็จปุ๊บมันก็จะมีตัวที่บอกว่า แม่เบอร์อะไรนะครับ
ค่ะ
ได้โอไอตัวโอไซต์อ่ะเกรดอะไรบ้างนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็นเกรด
ค่ะ
A B C D นะครับเราอ้างอิงจากอ่าตามหลักของอเมริกานะครับของ
งานเสร็จแล้วแม่งไปติดเกอร์ที่
Hoopstock Genetic นะครับ แล้วก็ พอเรารู้ตัว oocyte ทั้งหมดเราก็จะทำการบรรจุนะครับ เราจะใส่ตัวน้ำยาที่เรียกว่า maturation นะฮะก็คือจะเป็นตัวที่ให้ตัว oocyte เนี่ยมันเจริญเติบโตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทำการใส่เนี่ยฮะ อันตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า transport หรือตัวส่งไปยัง lab ที่เราต้องการจะทำตัวอ่อนนะครับ ซึ่งความแตกต่างของการทำ อี ที ที่เกษตรกรเข้าใจอ่ะมันคือ อ่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกอ่ะเรามาฝัดตัวอ่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นวันวันที่ฝัดเนี่ย คือเราอ่ะให้ไข่อ่ะมันผสมกับอสุจิในตัววัวไปแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยเราไม่ได้ให้เขาผสมกัน เราเจาะก่อน นะครับ เราก็